แล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
นะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ หนึ่งสอง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับรัฐบาลห่วงใยประชาชนสนับสนุนน้ำเพื่อการเกษตรให้ไม้ผลและน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับแล้งนี้ต้องรอดนะครับ โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำ ภาคหนึ่งกรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ โดยวันนี้เรามีท่านรองผู้ว่านะครับท่านรองสิทธิชัย จินดาหลวงนะครับท่านเป็นประธาน ซึ่งวันนี้เราได้มีการสนับสนุนน้ำทั้งหมด สามคันรถนะครับแล้วก็จะไปอยู่ สองจุดนะฮะสองจุดใหญ่ๆนะครับวางตามจุดต่างๆนะ อ่าเชิญเลยครับขอบคุณครับ ใส่น้ำนะครับใส่น้ำจากรถน้ำใหญ่นะครับของกรมทรัพยากรน้ำนะครับไปให้พี่น้องเกษตรกรไปตามสวนนะครับแล้วใส่ใส่ใส่ระบบขวดนั่นต่อนะฮะ
อ๋อ รถป่ามันแคบ ดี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  พรุ่งนี้ได้ใช้ มีไง ต้องทำอันเดียวเลย
นี่กำลัง ถ่ายน้ำนะครับ ลงไปยังรถเล็กนะฮะ ของพี่น้องเกษตรกร เพื่อทำให้เป็นระบบน้ำหยดแบบขวดนะฮะ
นั่งกันไปแล้วห้องหลงครับ นั่ง ขับไปเลย เติมน้ำรอ